อยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นโคเบลนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ถือว่านะครับ เก่งนะครับในหลายๆการ์ดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ที่จริงนะครับผม ย่อยไปแล้วหนึ่งทีแต่ว่าได้มานะครับ ก็เลยนะครับ เอามาปั้นรีวิวเลยนะครับ ก็ทำเป็นเม็ดแดงนะครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ ก็พลังงานนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะมันไม่จำเป็นนะครับ ถ้า skill ต่างๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ คือผู้รักษาประตูนะครับ ในเกมนี้นะครับ คือจุดเด่นนะครับ คือต้องมีนะครับส่วนสูงนะครับที่สูงมากๆจะเป็นการดีนะครับ เพราะว่าจำเป็นมากๆนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ก็ดูนะครับความ ส่วนสูงที่ถือว่านะครับ ดีก็อยู่ประมาณนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับ เป็นหลักนะครับที่จริงนะครับ มันจะมีตัวสูงกว่านี้ แล้วก็เป็นเมตากว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ รูปร่างต่างๆใช้งานได้นะครับ ดูค่าพลังกันนะครับ คือการพุ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ การคุมตำแหน่งหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ การรับบอลนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับหนึ่งหกสามนะครับ ปฏิกิริยานะครับ การตอบสนองนะครับ ก็ถือว่านะครับ หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ การเตะของ จี เค นะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ธรรมดานะครับ เพราะว่าต้องการนะครับ คือการรับแล้วก็ปฏิกิริยาในการโดดเซฟมากกว่านะครับ สภาพร่างกายนะครับ ปฏิกิริยานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกไปสิบนะครับ ถือว่าได้นะครับ ความเร็วดีนะครับ ความว่องไวนะครับ ทุกอย่างได้ประมาณนี้นะครับ คือ อ่า เดี๋ยวผมจะ ให้ดูกับตัวนะครับ นี่ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ดูนะครับ พลังงานนะครับ ต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับสไมเคิลนะครับ ส่วนสูงดีกว่านะครับ นี่ครับ เทียบกับสไมเคิลก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีนะครับในส่วนของเรื่องพละกำลังเรื่องต่างๆนะครับสไมเคิลจะเหนือกว่าบางจุดนะครับ มามาดูกันเลยนะครับว่าจะไหวไหมนะครับ ผมจะเล่นนะครับอ่าวิสเอหนึ่งรอบนะครับ จะดูนะครับว่าคู่ต่อสู้ยิงผมได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะไปเล่น Manager กันนะครับ ในโหมดนี้นะครับผู้รักษาประตูนะครับ ถ้าไม่เก่งแบบสุดๆนะครับคือทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า เจอนะครับคู่ต่อสู้นะครับยิงดียิงเร็วยิงคมนะครับเจอยังไงก็ แทบจะเซฟไม่ได้นะครับถ้า วิ่งออกมานะครับตัดจังหวะได้นะครับหรือว่าเซฟได้นะครับอันนั้นก็จะมีผลต่อเกมเลยทันทีนะครับ มันเหมือนจะ นี่นะครับ พุ่งตัวยังไงก็เจอนะครับปั่นมันเอาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมนำสามศูนย์แล้วนะครับ สี่แล้วนะครับ สี่ต่อสองนะครับ ห้าแล้วครับ หกนะครับ เอาแล้วนะครับแปดนะครับ เขาพุ่งได้ห้าประตูนะครับ แต่โอกาสเขาก็เยอะนะครับ นี่นะครับหกประตูนะครับ ดูคู่ต่อสู้นะครับ โอกาสทองนะครับสามสามเท่ากันนะครับ เขาได้สองสองนะครับ โอกาสที่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ โอกาสของฉันนะครับผมทำได้หกทับ หกทับแปดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เขาทำได้สี่ สี่ในแปดนะครับคือ ผลงานเขาก็มันจะน้อยกว่านิดๆนะครับ โอกาสนะครับมันทำให้นะครับคือถ้า เขาทำได้ไม่ดีก็แสดงว่านะครับผู้รักษาประตูมันจะดีนะครับของผมนะครับ ก็มาดูนะครับในส่วนของ Manager นะครับ Manager ก็ ถ้าเอาแบบเหนียวจริงก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะขนาดไหนนะครับ เซตระบบเดิมนะครับ ลองดูกันนะครับว่าทำงานดีขนาดไหนนะครับ บางตัวนะครับทำงานดีมากๆนะครับ คือตัวที่มันทำงานดีนะครับ คือโดดออกมานะครับ แล้วก็มารับจังหวะนะครับที่ควรจะเอานะครับ บางตัวนะครับยืนนิ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบสมัยเคิลนะครับ มัน มันก็ยืนนะครับ แต่บางจังหวะมันก็ถ้าบอลมาตรงตัวมันก็โดดรับได้นะครับ แต่ถ้าบางตัวมันดีนะครับ ผมชอบตัวอาริซอนนะครับร่างบอลลงดอนะครับ คือตัวนั้นนะครับวิ่งวิ่งออกมาเยอะมากนะครับ วิ่งมาเอาบอลวิ่งมานะครับ ตัดบอลตัดจังหวะนะครับ ถามว่าเหนียวไหมก็ถือว่าถ้านับนะครับ โอ วี อาร์ ในตอนนั้นก็ถือว่านะครับ เหนียวดีนะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับตัวนะครับ ในยุคนี้ก็ มันต่างไปเร็วมากนะครับ พลังมันจะต่างนะครับ แต่ตัวที่มันเหนียวๆนะครับ มันก็ จะยังมีความสามารถของ เอ ไอ ที่ทำงานดีๆอยู่นะครับ มาดูนะครับว่า นี่นะครับ เขาจะเอา บอลไปยิงได้ไหม มาแล้วนะครับหนึ่งประตูนะครับ ผมยิงได้ก่อนนะครับ ต้องมาลุ้นดูว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับเน้นต่อบอลนะครับ ถ้า เข้าไปได้ผมก็รับมือไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็โดดโดดพอได้นะครับ แต่ มันยังไม่เห็นจังหวะแบบปัดนะครับ เอาเข้าไปนะครับ ประตูที่สองนะครับ ถ้าไม่ยิงผมนะครับ ก็ต้องยิงคืนนะครับ ที่จริงนะครับผมก็อยากใส่ตัวอ่อนๆนะครับทั้งทีมนะครับ ให้มีแค่ผู้รักษาประตูนะครับแต่มันก็ ถือว่านะครับเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ก็เลยนะครับไม่เล่นแบบนั้นนะครับ อย่างเห็นนะครับพวกลูกเตะมุมพวกอะไรไปนะครับมัน มันจะได้เห็นนะครับว่า ตัวนะครับถ้าโดน power shot ครับนี่ครับเซฟนะครับ ยิงมาแบบนี้เซฟได้นะครับมาดูนะครับเตะมุมมานะครับ โดดโดดนะครับถึงแม้นะครับ มีโดดเช็คนะครับโดดเช็คจังหวะนะครับ ผมว่าเหนียวใช้ได้นะครับถ้า ถ้าตัวนะครับ เอ ไอ แบบนี้นะครับเหนียวเหนียวใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับแบบ power shot จริงๆนะครับแบบพิโดนี่นะครับ ถ้าไม่ใช่นะแบบ power shot หน้าหน้ากรอบนะครับมันมันไม่มีทางนะครับที่จะ ยิงได้นะครับ ถ้าแบบเจอหน้ากรอบนะครับมันมันเอาไม่อยู่นะครับ เขาใช้แท็กติกแบบนี้นะครับมัน มันพาบอลไปข้างหน้าลำบากนะครับ มาดูนะครับว่า นี่นะครับ กองหลังผมจะจับทางได้นะครับ คือเขาเซตบอลกัน เยอะนะครับมันจะทำให้นะครับ จังหวะมันเสียไปนะครับ ก็เหมือนนะครับไม่ใช่ตัวที่ ออกมารับบอลเร็วนะครับ จะยืนคุมจังหวะนะครับ ต้องดูนี่นะครับ คือฝั่งนั้นนะครับ เซตบอลมาแบบนี้นะครับผมบีบมันเข้ามุมแล้วนะครับ ถ้าไม่ต่อบอลแบบ หลายจังหวะกว่านี้นะครับ นี่นะครับมีโดดปัดด้วยนะครับ เพราะว่าจังหวะรับไม่ได้มันก็มีนะครับแต่ก็โดดปัด ทำจังหวะออกนะครับ ได้นะครับ ความเหนียวนะครับถ้าโดนโดนเข้ามานะครับมันมีโดดเซฟได้นะครับ โดดปัดได้แบบสวยๆนะครับแล้วก็ จังหวะที่เปิดเข้ามานะครับถ้าใกล้นะครับมันก็จะโดดปัดให้นะครับถ้ามันรับไม่ได้ตรงๆนะครับ ก็ถือว่านะครับใช้ใช้งานได้นะครับ แต่ดูอีกรอบไหมนะครับ จะเจอนะครับคู่แข่งที่แข็งๆนะครับกดดันแบบเยอะๆได้นะครับมันก็จะดีไปอีกแบบนะครับเพราะว่า เวลาเจอคู่แข่งแข็งๆนะครับมัน มันได้เจอ เจอแบบ การกดดันเยอะๆนะครับมันเห็นผลดีนะครับเพราะว่านะครับเล่นในระดับนะครับที่เป็น แรงสูงสุดนะครับมันต้องเจอแบบแข็งๆนะครับอันนี้ก็จะเจอนะครับตัวตัวเร็วนะครับตัวลุกเร็วมาก ดูนะครับว่าคู่ต่อสู้นั้นจะทำยังไงดีนะครับ นี่นะครับ โอลิเซ่น่าจะฉีกกระชากได้นะครับแต่เร็วดีนะครับ ก็ถือว่านะครับ โต้กลับดีกว่านะครับ อาโนก็มีความเร็วนะครับดูนะครับ ตัวนี้ก็ผิวนะครับยิงยิงดีนะครับแต่ว่านะครับ ไม่มีโอกาสได้จบนะครับ เจอผมบ้างนะครับ เซตบอลกันนะครับ โอกาสยิงแทบจะไม่มีนะครับ นี่นะครับตัดจังหวะกันได้หมดนะครับแบบ แข็งๆมันเจอกันมันก็จะลำบากหน่อยนะครับแต่ว่านะครับ การยิงนะครับหนึ่งหรือว่าสองช็อตนะครับมีผลต่อชัยชนะนะครับ แพ้ชนะนะครับอาจจะอยู่ที่จังหวะเดียวเลยก็ได้นะครับ ต้องมาดูนะครับว่าผู้รักษาประตูนะครับฝั่งไหนนะครับจะดีกว่านะครับ ถ้ารับได้นะครับบางจังหวะนะครับ มันเหมือนกับโอกาสนะครับที่จะชนะเลยนะครับ เขาก็เซตบอลระวังมากนะครับ นี่นะครับ จังหวะเดียวนะครับ มีผลมากนะครับถ้าผู้รักษาประตูไม่ดีจริงนะครับ จังหวะเดียวนะครับมันมีผลนะครับนี่ครับ นิดเดียวเองนะครับ น่าจะเป็น เด เค อาร์ นะครับร่าง ล่าสุดนะครับที่เขาแจกกันนะครับ นี่นะครับ เซตบอล จังหวะเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ ประตูที่สองนะครับนี่ครับโดดออกมาได้นะครับ เด เค อาร์ ก็ถ้ามันโดดได้มันเหนียวนะครับ ค่า มีค่าพลังนะครับที่อย่างหนึ่งนะครับแทบจะสูงสุดในเกมเลยครับในตอนนี้นะครับ เกือบแล้วนะครับ เหมือนตัวนะครับ ตัวจะไม่ไม่วิ่งเหมือนบางตัวนะครับ บางตัวมันจะวิ่งนะครับผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ ยืนยืนใน เขตตัวเองเยอะนะครับ ไม่วิ่งมาตัดนะครับแต่ปฏิกิริยาการเซฟนะครับ การรับลูกต่างๆมันถือว่าได้นะครับแต่ถ้าเตะมุมมานะครับ ถ้า มาไม่ไม่ประชิดตัวนะครับมันมันไม่ได้ออกมานะครับ แต่ก็มีบางจังหวะนะครับที่โดดออกมานะครับ ตัดบอลออกนะครับชกบอลนะครับ โอกาสนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับตัดสินเกมได้นะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเจอนะครับแบบแข็งๆหน่อยมันก็จะแบบนี้นะครับคือ แค่นิดๆนะครับมันก็จะมีผลต่อเกมเลยนะครับอันนี้ก็ ทดสอบรีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับ คือได้นะครับ ความเก่งความเหนียวได้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับโคเบลนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าใช้งานนะครับ ก็ถือว่านะครับโอกาสที่จะเปิดได้หรือไม่ก็แลกแต่ว่าแลกนะครับมัน แปดร้อย แต้มเยอะมากนะครับ บางตัวนะครับ โอ วี อาร์ ระดับนี้นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ แทบจะหัดประมาณนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แต้มนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ แปดร้อย นะครับ แล้วผมก็เปิดได้นะครับ สองทีนะครับ ก็เลยนะครับ ปั้นเลยนะครับ เอามาใช้งานนะครับ ก็ถือว่านะครับใช้งานดีมากๆนะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่พออัดแล้วนะครับ ไม่เจอแบบกรณีนะครับที่คู่ต่อสู้ยิงเละนะครับปกตินะครับ เวลาอัดคลิปจะเจอประจำนะครับ อันนี้ก็รีวิวนะครับสำหรับโคเบลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ